สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่วิชาศิลปะป สาม กับครูแยมนะคะ สัปดาห์ที่สองแล้วของเดือนกันยายน หก กันยายนถึง สิบ กันยายนนั่นเอง ต้องขออภัยผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ครูแยมส่งคลิปวิดีโอมาช้านะคะ พอดีว่าครูแยมไม่สบายนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ครูแยมจะให้เด็กๆทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเรียนวิชาศิลปะกันนะคะ เราจะต้องทำกิจกรรมสำรวจความรู้สึกเหมือนทุกครั้งเลย เตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ มุมกระดาษด้านขวา ใครที่ยังไม่ได้รับสมุดศิลปะใช้กระดาษไปก่อนนะคะ กิจกรรมวนกลับมาที่ชื่อว่าวันนี้ฉันเป็นดอกไม้อะไร เด็กๆเคยทำกันไปแล้ว ถ้ายังจำกันได้นะคะ ให้นักเรียนเลือกดอกไม้ที่ชอบที่สุดเพียงหนึ่งชนิดนะ จากดอกไม้ที่ครูแยมมีต่อไปนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกแค่ชนิดเดียวนะคะ ใช้สีไม้นะ วาดแล้วระบายสีลงไปเลย ในเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ ง่ายมากๆเลย อาจจะไม่ได้เลือกเป็นดอกไม้ชนิดเดิมก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ดอกที่หนึ่งดอกกุหลาบค่ะ ดอกที่สองดอกทานตะวัน สามดอกบานไม่รู้โรย สี่ดอกทิวลิปค่ะ ถ้าพร้อมแล้ววาดเลยนะ มุมกระดาษขวาด้านบนสุดค่ะ ยี่สิบค่ะ เก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เรียบร้อย เชื่อว่าหลายๆคนวาดเสร็จตั้งแต่ สิบ วินาทีแรกแล้วนะ ง่ายมากเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ครูแยมเนี่ยจะมีเกมอะไรมาให้เล่นนะคะ เกมจำได้ไหมเอ่ยค่ะ เกมจำได้ไหมเอ่ย แปลว่าเราใช้ความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วมาตอบนั่นเอง คำถามมีอยู่ว่าหากต้องการแทรกสีแสงลงบนมะเขือเทศ ควรใช้สีอะไร อ่า มะเขือเทศในที่นี้เป็นมะเขือเทศสุกสีแดงนะคะ เป็นมะเขือเทศสุกสีแดง เราอยากแทรกสีแสงลงไปก็คือสีที่สว่าง เหมือนเป็นแสงพระอาทิตย์ส่องลงมาบนมะเขือเทศ เราใช้สีอะไรดีคะเด็กๆ อ่า หลายเสียงมากเลย บางคนใช้สีเขียวอ่อนนะ บางคนใช้สีขาวไปเลย บางคนใช้สีดำ โอ้โห ไปดูเฉลยกันดีกว่านะคะ ดูซิว่าเด็กๆยังจำความรู้สัปดาห์ที่แล้วได้ไหม อ่า วิธีการระบายสีแบบแทรกสีนะ ถ้าเรายังจำกันได้ เราต้องเลือกสีที่สีใกล้เคียงกัน มะเขือเทศของเราสีแดง สีที่อยู่เฉดเดียวกับสีแดงคือสีส้ ส้มและสีเหลือง แปลว่าสีที่ควรเป็นสีแสง สีที่สว่างที่สุดก็คือสี เหลืองนั่นเองนะคะ สีตรงกลางนะที่อยู่สีกลางคือสีแดงใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากเพิ่มเป็นเงา เป็นเงานะคะ เป็นเงา เราต้องใช้สีที่เข้มกว่าสีแดง ดูซิสีที่ถัดจากสีแดงคือสีอะไรคะเด็กๆ สีม่วงนะ ใช่แล้ว เราก็ใช้สีม่วงนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มเงานะ อ่า แสงกับเงา บางคนเริ่มอ๋อจำได้ขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันดีกว่า ถามว่า ถ้าต้องการแทรกสีแสงลงบนต้นไม้ควรใช้สีอะไรคะ ลงบนต้นไม้เด็กๆต้นไม้สีเขียว สีที่สว่างที่สุดสีเขียวสีอะไรเอ่ย ใกล้ๆกับสีเขียวเลย สี เหลือง อ่า บางคนบอกสีฟ้า ไปดูเฉลยกันดีกว่านะคะ ของใครถูก อ่า ดูจากรูปก็รู้แล้วนะ ถัดจากสีเขียวค่ะ ก็คือสีเหลืองนั่นเอง ก็คือสีแสงเราจะเติมแสงแล้วก็ใส่สีเหลืองลงไป แต่ถ้าเราจะเติมเป็นเงาเข้มๆ เราต้องใช้สีอะไรคะเด็กๆ สี ถัดจากสีเขียวคือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ใช้สีเขียวไล่ถัดไปนั่นเอง วิธีการระบายสีแทรกสีแบบนี้เราใช้ได้ทั้งสีไม้ ใช้ได้ทั้งสีชอล์ก สีเทียนนะคะ ไม่ยากเลย ง่ายมาก ใช้กับสีน้ำสีอื่นๆได้ด้วยนะ แต่ว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้สีไม้กัน อ่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคระบายสีไม้แบบนี้นะคะ วันนี้นะเราจะเรียนเกี่ยวกับการวาดรูปสิ่งของรอบตัว หัดวาดรูปสิ่งของนะคะ เด็กๆวาดตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว เชื่อว่าไม่ยากเลยนะ สัปดาห์นี้ครูแยมจะเน้นงานง่ายๆเพื่อทบทวนเนี่ย ให้เด็กๆเคลียร์การบ้านเก่านะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย เพราะเดี๋ยวครูแยมจะเรียกเก็บสมุดกลับมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำข้อสอบกันแล้วด้วยนะคะ ในสัปดาห์หน้าๆ เก็บคะแนนเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นในวันที่ส่งข้อสอบนะคะ เราก็จะเรียกเก็บสมุดกลับมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้งานจะง่ายๆเบาๆนะคะ การวาดรูปสิ่งของรอบตัวอันดับแรกเลยเราต้องทบทวนความรู้เรื่องเส้นก่อนนะคะ เส้นนะคะอยู่รอบตัวเรา เราจะวาดรูปขึ้นมาเราต้องใช้เส้นนะคะ เส้นนะมีเส้นอะไรบ้างเด็กๆลองดูไปพร้อมกันสิ เส้นแรกเลย เส้นแรกคือเส้นที่เป็นเหมือนคลื่นตัวนี้นะคะ เส้นอะไรคะเด็กๆ เส้น หยักนั่นเองนะคะ เก่งมาก เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้ง โค้งสายรุ้ง โค้ง ลื่นนั่นเองนะคะ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอนนะคะ เส้นคดนะคะ และเส้นเฉียงนั่นเอง เยี่ยมมากเลย เด็กๆยังจำกันได้อยู่เลยนะคะ เส้นเนี่ยมีความสำคัญคือถ้าสมมติว่าเด็กๆไม่มีสี เด็กๆสามารถใช้เส้นตกแต่งผลงานนะคะ ทดแทนการระบายสีได้นะ เพียงเราใช้เส้นเขียนเขียนติดกันเยอะๆนั่นเองนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เหมือนที่เราใช้เส้นตกแต่งภาชนะนั่นเองนะคะ อ่าต่อมาเราต้องรู้จักรูปร่างค่ะ รูปร่างและคุณสมบัติ เรายังจำกันได้อยู่มองเห็นด้านเดียวไม่มีแสงเงานะคะ รูปร่างในธรรมชาตินะ สามมีสามประเภท รูปร่างในธรรมชาติ รูปร่างเลขาคณิต แล้วก็รูปร่างอิสระนั่นเองนะคะ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสอบข้อสอบออกมานะ เด็กครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนนะ ง่ายมากสองค่ะ รูปทรง รูปทรงมีสามมิติมองเห็นสองด้านขึ้นไปมีแสงเงานะ มีสามประเภทเหมือนกันเลย ประเภทแรกนะคะ ในธรรมชาติ ประเภทที่สอง เรขาคณิต และสาม อิสระนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆจำได้แน่นอนนะคะ ในธรรมชาติเราก็นึกถึงสิ่งมีชีวิต เรขาคณิตเราก็นึกถึงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ทรงกลมต่างๆ อิสระคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ลมไฟก้อนเมฆหยดน้ำก้อนหินนะคะ แบบนี้คืออิสระ อ่ะ เรารู้แล้ว สามอย่างทบทวนไปแล้ว เส้นรูปร่างรูปทรง ทีนี้เราจะมาหัดวาดรูปตามตัวอย่างที่ครูแยมให้พร้อมกันนะ ครูแยมมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำพร้อมกันนะคะ ทำพร้อมกับของครูแยมเลยนะคะ ทั้งหมด สอง สิ่งของที่อยู่รอบตัวนี้มี สอง ชิ้นที่ครูแยมหยิบมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะ เตรียมสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยววาดไปพร้อมกันเลย อันดับแรกเลยเราจะวาดกล้องถ่ายรูปกัน โอ้โห อยู่ใกล้ครูแยมมากๆเลยนะคะ วาดกล้องถ่ายรูป อันดับแรกเลยนะคะ นึกถึงกล้องถ่ายรูป เรานึกถึงรูปร่างอะไรกัน รูปร่างสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ อ่า วาดแล้วจากนั้นนะคะ เติมเส้นคาดลงไปค่ะ เส้นคาดกล้องลงไป ตรงนี้เป็นเส้นตรงแนวนอนใช่ไหม อ่า เราก็วาดลงไปสองเส้นแบบนี้ จากนั้นค่ะขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็วาดเลนส์กล้องลงไป เลนส์ของกล้องเนี่ย เด็กๆว่ามันเป็นรูปร่างอะไรคะ รูปร่างวงกลมนั่นเองนะคะ เราก็วาดลงไปนะ เป็น รูปร่างวงกลมสองวง วงเล็กกับวงใหญ่นะคะ เป็นเลนส์กล้อง ตอนนี้มีตัวกล้องแล้วแต่ยังไม่มีปุ่ม ยังไม่มีสายคล้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเติมกันไปนะ ตอนนี้เราได้จะเป็นกล้องแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราเติมปุ่มลงไป อ่า ปุ่มสองข้าง ปุ่มชัตเตอร์เอาไว้กด ตัวที่มีแฟลชเอาไว้ให้แฟลชยิงออกมา เป็นไฟออกมาเวลาถ่ายรูป อ่า เติมลงไปนะคะ ให้เหมือนเลยนะ ซ้ายขวาด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะ จากนั้นค่ะ โอ้ ตอนนี้ได้กล้องแล้ว ครูแยมว่าเรายังหิ้วเอามาถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่ามีแต่ตัวกล้องเปล่าๆ ต้องมีสายหิ้วด้วย ต้องเติมสายหิ้วลงไปนะคะ สายสะพายกล้องนะ เชื่อว่าตอนนี้เด็กๆได้กล้องถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเว้นไว้นะคะ เพื่อลงสีแบบนี้ นี่คืองานที่ลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหัดวาดอีกชิ้นหนึ่งให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราให้เวลาเด็กๆลงสีให้เรียบร้อยนะ ต่อมาเราจะมาวาดกระเป๋ากัน วาดกระเป๋า วาดกระเป๋า แต่ไม่ใช่กระเป๋าธรรมดานะ กระเป๋าของครูแยมเนี่ย เป็นกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะ เด็กๆวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ จากนั้นนะคะ คราวนี้กระเป๋าเรามีความหนา ทีนี้เราใช้รูปทรงแล้วนะ เมื่อกี้วาดกล้องเมื่อกี้เป็นรูปร่าง แต่พอมากระเป๋าเป็นรูปทรงแล้วนะคะ เติมความหนาด้านข้างไป เด็กๆสังเกตว่าความหนาที่เติมขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีเฉียงเข้าไป อ่า เฉียงเข้าไปนะคะ แบบนี้ อ่า พอเราเฉียงขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้จากรูปร่างสี่เหลี่ยมเฉยๆเนี่ยดูมีความหนาขึ้นมานั่นเองนะคะ จากนั้นนะ เราได้แล้วนะคะ เป็นลักษณะเหมือนกล่องเลย เราจะเติมหูจับนะคะ คือด้านบนนั่นเอง วาดขึ้นมานะคะ เป็นที่สำหรับจับลากกระเป๋า อ่า คล้ายกับกระเป๋าเดินทางขึ้นไปทุกทีแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีล้อ ยังไม่มีล้อเลยนะ เชื่อว่าเด็กๆวาดทันกันแน่นอนนะคะ ไม่ยากเลยนะ เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ เราเติมล้อลงไปนะ เติมล้อลงไปข้างใต้กระเป๋านะคะ เพื่อให้กระเป๋าสามารถลากได้นะ จากนั้นค่ะ เราจะตกแต่งลวดลายลงไปอ่ะ บอกแล้วเป็นกระเป๋าเดินทาง เราก็อาจจะมีการแปะรูปถ่าย แปะสติกเกอร์ต่างๆ แสดงความเป็นเจ้าของ ใช้เส้น ใช้รูปร่างต่างๆที่เรารู้จักนะคะ เอามาตกแต่งให้เป็นประโยชน์นะ จากนั้นเราก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าพอเรามีความรู้เรื่องเส้น เรื่องรูปร่าง รูปทรง พอเราจะเริ่มวาดรูปอะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ย เด็กๆต้องมองให้ออกก่อนว่าเป็นรูปร่างอะไรนะคะ แล้ววาดออกมา จากนั้นที่เหลือจะง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านเนี่ยครูแยมจะให้การบ้านง่ายๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆไปเคลียร์งานของเดิมให้เสร็จเรียบร้อยนะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปของใช้ภายในบ้านทั้งหมด หก ชิ้น หก ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ ไม่นับรวม สอง ชิ้นเมื่อกี้นะคะ ไม่นับรวมกันนะ เด็กๆต้องวาดเพิ่มเองอีก หก ชิ้น ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ย้ำนะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ยากเลย สำหรับวันนี้นะ ครูแยมมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ สอนเรื่องราวทบทวนความรู้เดิมนะคะ ให้เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนความรู้เก่าๆนะคะ ฝึกวาดฝึกระบายสีเพื่อเตรียมพร้อมที่จะสอบปลายภาคนะคะ สำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ